ดีค่ะ วันนี้มาเอาใจคนชอบน้ำผลไม้กันอีกสักคลิปนะคะทำน้ำแครอทกันค่ะ แครอทเนี่ยดีกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ต้านอนุมูลอิสระลดสิวผิวสวยหน้าใสช่วยชะลอวัยบำรุงสายตาดีต่อหัวใจ โหยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้แครอทเอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มสัก 7-8 นาทีค่ะ บางตำราเขาก็ว่า 3-4 นาที แต่วันนี้ขอสัก 8 นาทีแล้วกันค่ะ ที่ต้องต้มเนี่ย เพราะว่าจะสามารถลดแป้งลงทำให้ย่อยง่ายขึ้น แล้วก็ลดสารเคมีต่างๆจากปุ๋ยหรืออะไรที่เราไม่รู้ว่าแครอทที่เราได้มาเนี่ยปลูกมาแบบไหนนะคะ เอาไปปั่นรวมกันกับน้ำมะนาว แล้วก็น้ำส้มคั้นน้ำแข็งนิดหน่อยค่ะ แต่วันนี้พอดีมีน้ำส้มคั้นที่แช่แข็งเอาไว้แล้วก็เลยจะใช้เลย เติมน้ำผึ้งเพิ่มความหวานเข้าไปนิดหน่อยตามชอบเลยค่ะ แล้วก็น้ำเย็นเพื่อให้ปั่นง่ายขึ้นค่ะ ก็จะได้เป็นสมูทตี้แครอทแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบข้นๆน่ะ ก็สามารถเอาน้ำเย็นผสมลงไปได้ เติมน้ำผึ้งอีกนิดหน่อย แล้วก็ทานเป็นเหมือนน้ำแครอทแบบนี้ค่ะ จะทำให้ดื่มง่ายขึ้น ตอนที่เราต้มนะคะ วิตามินซีในแครอทก็จะสูญเสียไปบ้าง แต่ว่าเราก็จะได้จากน้ำส้มกับน้ำมะนาวแทน อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ